สบาดีพี่น้องกินมักม่วงเหมือนนี่เนาะมม่วงกับแจ่วปลาแดกโอ้หมักม่วงเ,เ,เก็บจากกบเนี่ยทึ่งัวนี่พี่น้องเอ้ยเสแสรบกค่บาดเนาะอุ้ยอุ้ยพ่มวมพ่วงเทียงเนะาะอยา <laughs> กมีอีกด้วยมม่วงกับมีไม้ไปซดจากกบเลยกับตอบกับแปด เก้วบาดแหลกมามาเดยกพีน้องเ้อมจากโกเกนมาคว่ำกรอบนะบ่หน่อยบ่อใหญ่ผูดีกรอบผูดีแสบคำตัวโต để hết hết nẻo ướn nó phải không? Mà tin nàng dịch mình Bạc muồng bàn khỏi quốc Cọp cọp, sốt lôm gì ghê nó nó mướn cứ lập thôi, chăm lại cho mình chặt mui phải cái nhang mà, mui, Mang yang Akadiên ngọc yang nó Akadiên ngọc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  nó ngọc Akadiên ngọc Akadiên กินเผาเพ็นแ้วกักินสมสมมะม่วงช่วงนี้กับมาม่วงวามเป็นเนาะอกอบอี โอ้พี่น้อง ơi. เอ้ยเจียวประแดดเอาไว้พี่น้องผานผานผานมันผานเปลือกออกเนาะมันจะที่หนรสชาติแบบสมจริง กรอบอีกเลาแล้วครับแกวปลาแดกเนาะปลาแดกอะ่ะบางคนก็จะกับบกินปลาแดกเนาะเต่ว่าบานเท่านี้เจ้าปาอาหารแบบเด็ดเลยสำหรับปลาแดกหรือว่าปลาดานันดีกรอบสุดยอด ม่ม่สุ่จากสดดูผู้ดีำคำามข้สถ่ายพี่เนอะกินได้ได้ 过来，读。